พาไปไหนมาเมื่อกี้
หลง
โอ้ ตั้งแต่ขามาแล้วนะครับ
หลงทาง
ไม่หลงก็เลย
คนทำถนนด้วยนะครับ
เออเนี่ย
ทำถนนด้วย
คนทำถนนทั่วสระแก้วนี่พาหลงตั้งแต่ขามายันขากลับ อันนี้ไม่ได้กลับนะจะมาแวะกินกาแฟที่ไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวหยุดเลิกกินกาแฟแล้วก็แวะมาผมหน่อยนะ
<laughs> เออแต่วิวสวยวิวสวย เดี๋ยวถ้าใครหิวมาที่รถพี่ยักษ์ได้เลยนะครับ พี่ยักษ์มีเสบียงเยอะ แหมเอาเครื่องใหญ่มาเลยนะ <laughs> อร่อย อร่อยแต่กินไม่ได้ตอนนั้นแน่นท้อง
มันมีตาที่ช่องนู้นไหมช่องนู้นเนาะ
วิวสวยครับวิวสวย แบต
โอ้เสียดายเราไม่ได้เอากล้องมา
แบตติดรถผมก็ เรียบร้อยไปแล้ว แบตหมด
แต่ลืมโทรศัพท์